ลืมเปิดไมค์ นะครับ อ่า ท่านผู้ชม นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ อยู่กับรายการ Fujigamer นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Kirby Nightmare to Dreamland Nightmare in Dreamland นะครับ part ที่สามนะครับ รู้รู้สึกเสียงดังไปปะวะ ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวขอปรับจอยก่อนแป๊บนึงนะ เอ่อแป๊บนึง โอเค โอเคครับ อ่ะ โอเค ก็เราเล่นไปถึง เอ่อ <coughs> Butter Building นะครับ ก็มาเล่นกันเลยนะครับ เข้าไปเลยครับ ก็ผมใช้จอยเล่นนะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนอารมณ์นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วใช้คีย์บอร์ดเล่น โอ้ย เอาเมาส์ออกก่อนครับ น่า โอเค ไม่พลาด ไม่พลาด รอบนี้ไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอน แน่นอน โอ้ยเย่ เย่ เย่อ๋อฮะ โอเค วิ่งต่อ โอ้ย ทำไมชนบ่อยจังวะ ไม่หมานเลยอะ เข้าประตูแล้วครับ เออ อุ๊ กินหมดครับ สโตนนั่นแหละครับ โคตรชอบ นี่มันอย่างนี้ มันได้อย่างนี้ ไป โอ้ย บอสว่ะ หวัดดีบอส หวัดดีบอส อือ เราคนครับ อย่ามาแถวนี้บอส อย่า นั่นแหละ ไปที่อื่นเลย ไปที่อื่นเดี๋ยวนี้ เสียงผมจะเบาไปปะวะ ไม่แน่ใจนะครับ จะ เบายังไงขออภัยด้วย ไม่เอาหรอกพลังนี้ อ้าว ช่างแม่งเลย อ่ะ โอเค นี่มันต้อง X Burner โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ย กะปิตะมะนาว เรียบร้อย เอ่อ ปุ่มอะไรครับ อ๋อ ปุ่มอันนี้ โอเค ลงไปข้างล่างก่อนครับ เฮ้ย ลงไปดิ เฮ้ย เออ โอเค เราไปอีกทางหนึ่ง เจ็บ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  ตูม ประตูเลยครับ ไม่รู้ครับ เข้าก่อนครับ แล้วก็จะเจอกับทาง แล้วเราก็จะได้กดปุ่มหน้าอันหน้า อ๋อ boss battle นะครับ เป็น boss battle เออพุ่งมาเลย พุ่งมาเลย อ่า ผ่านด่านหนึ่งเรียบร้อยครับ สี่ โอ้ เศร้าเลยครับ แม่ อ่า สอง ไหน ด่านสอง ขอไป boss battle ก่อนแป๊บนึงนะครับ ไหน โอ้ย boss battle วิวอ่ะ อันนี้ boss วิว บอส บอสวิว บอสวิว โอ้โอ้จะ battle อ่ะ จะ battle battle โอ้ กินแป๊บ เย่ นี่แหละโคตรโหด ไปแล้ว <coughs> นี่ล้อ ล้อ ล้อรัวๆวิ่ง วิ่ง วิ่ง โอ้ ตายหมู่ ตายเป็นหมู่คณะอะ เงียบ เรียบร้อย อืม เสียงเกมมันดังไปปะวะ เอาปรับ ปรับเสียงเกมแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวนะครับ ขอปรับเสียงเกมแป๊บหนึ่ง ซาว วูเลม นี่ไง ศูนย์จุดสองห้า ใช่อันนี้ป่าวะ เออ ก็เสียงเบาลงแล้วนะครับ ก็ดีอยู่ ดีอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเกมแม่งกลบเสียงผม แม่มแม่ม ฟึบ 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 ขยายเต็มจอยังวะ อ่า โอเค เฮ้ย เอาเมาส์ออก นี่อ่ะ จำได้ เฮ้ย นี่ นี่ ปั่นลง ปั่นลง โอเค อีกแล้ว มันสปอนอีกแล้ว เหนียวไก่เอ้ย เกี่ยวป่าวะ เฮ้ย อันนี้โหดสัตว์ อ่า เรียบร้อย อ่ะ ทำไมได้วิว โอ้ เออ ดีแหละ หลุดไปครับ ไกลระเบิด หน้า คัตเตอร์ นะครับ เอาไว้ตัดกระดาษนะครับ ถุย อ่า อ่า เรียบร้อย เฮ้ย จะ ตรงนี้มันจะมีท่าคู่ครับ ผมจำได้ นี่พอมันลงไปฮะ ก็ให้กินทีเดียวสองตัวแล้วก็จะสุ่มท่า โอ้ ได้แครชนะครับ เป็นนักร้องนะครับ ใช่ปะวะ อ่า โอเค แล้วก็รอให้มันลงครับ รอนะครับ ตอนนี้จำได้อะท่าคู่ ฟึบ เอาลงไม่ได้ด้วยอันนี้ ผมนี่เริ่มจะโกรธแล้ว อุ้ยอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ แหลกเลยครับ แหลกนิดๆขอแหลกสักครู่ครับโอเค กินคู่ กินคู่ แคสอีกแล้วแม่ม ไทยแม่มเลยเอ้ยตายหมด เฮ้ยสปาร์กี้เฮ้ยแม่นแม่นแม่น โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้ว ผมตายครับแม่สุดยอดจริง ดีแล้ว พอดีอยากได้ท่าคู่อยู่พอดีครับ เร็วๆลงมา ชึบได้อะไรครับ ยูโฟเยี่ยม ชอบมากเลย นี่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 อะไรอะไร ยิงหมด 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 นะใครโทรมาเดี๋ยวพึ่งนะครับ กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้มี คนโทรมาครับ เพื่อนผมเองครับ ยิงยิง เออเออ หรือหรือจะไฟกับ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ เสียงเสียงเกมไม่บั๊กเลยเว้ยรอบนี้ คือจะปึ๊ด นี่ เออมาได้แล้ว โอ้ยบอสเหรอ อ๋อบอสอ่ะ พุทไม่เอาจะเอายูโฟ I like you for โอ้ย no m เร็ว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  นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ตูมอย่างนั้นแหละ ช้าแป๊บ เออเออ มามานี่มานี่เออนั่นแหละ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ไปละ <laughs> มาสู้เฉยๆนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ A กับ A กับ B ปุ่มเดียวกันวะ มา Double kill Storm เรียบร้อยครับ ตึ๊ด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  ชาร์จแป๊บ มาเร็วๆล้อล้อ โคตรไม่ชอบเลยครับล้อเนี่ย เอาล้อหายเฉย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ม นี่ เดอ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  โอ้บอสวัดดี บอสเนี่ยนะครับผมโคตรชอบท่ามันเลยครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับท่านี้ผมบอกเลยโคตรโหด backdrop backdrop โคตรชอบ เดี๋ยวขอ save ไปก่อนชอบมากๆเลย เดี๋ยว save แป๊บ ขอ save ก่อนครับ โอ้โห ครั้งเลยเหรอจอช อย่าเพิ่งนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่าโอเค โอ้ช่างแม่งไม่ save แม่งละ เออนี่มันอย่าง อย่างนี้อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง อย่างนี้ไง อย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้น backdrop ไม่ค่าโคตรโหด อืม เออนั่นแหละครับ โอ้ยชั้นโอ้เกือบชั้นสามแบบ ดังไงก็ดีใจนะครับว่า วันนี้เสียงเพลงไม่ bug นะฮะ อ่าตอนนี้เป็น stadium นะครับจำได้ โอ้สวัสดีแมลงวัน แมลงทู แมลง ทีที นั่นไงแมลงวันบินกองทัพเลยครับ เออโอ้ยซุปเปอร์จำซุปเปอร์จำ เฮ้ยจะโอ้ยจะไม่ยอมเสียท่านั่นไง เฮ้ยดาวกู้ดาวกู้โอเค ดาวกู้อู้ดาวกู้ อ่าดีมาก นั่นแหละโนแดกครับ จึ๊บ โอ้สวัสดี เดือดเดือดเดือดโอเคเข้าประตูมาแล้ว เฮ้ยจึ๊บ อืมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ นั่นแหละ อู้สด แหลกเล็กน้อย นะครับ แหลกเล็กน้อยแหลกเล็กน้อยโอเค สต็อปโอ้จะ ท่ากู เอาตายเลยบ่ เพิ่งได้ชีวิตมาตายเลยบ่ เอ้ยยึดแหม อืมถ้าเราว่ารสชาติของเรา เหนียวไก่ ผมนี่เหนียวไก่เลย ผมนี่งงเลย ผมนี่เหนียวไก่เลย เหนียวไก่เลย เออชนะแล้ว ไม่น่ากดรัวเลยครับ สามร้อยคะแนนครับ ฟืบ นี่สเตเดียม นี่แหละไฮจัมโคตร โคตรชอบเลยเอา ไฮจัมนี่โคตรชอบเลย โคตรชอบไฮจัมเลยเย่ ไฮจัมนี่โคตรชอบเลย ดาวนี่ว่า ไปแล้ว ตึ๊ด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  ตูมตาม อ่ะฮะโอเค อู้ this is a bot this is a boss this is a bot โอ๊ย อย่านี่มัน this is my high jump เล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างงี้ใช่ไหม ไอ ยู เอฟ โอ น่ารำคาญ พ่น ดูดแล้วพ่นอย่างเดียว ดูด กลืน ดูด โอ้ย ทำอะไรทำอะไร ดูดดูด ตูม เย่ประตู สาหัสใช้ได้ อืม มีอะไรใช้ไว้ก่อนครับ เฮ้ย นี่มัน one up yeah โทมาโท เฮ้ยจืบ นี่ไงชาวโลก ขึ้นไปสู่ดวงดาว มา เดี๋ยวเลยปี๊ดเลย เฮ้ย นี่มันซามูไร เข้าซามูไรก่อน เออ นี่นี่เจอเจอ เดอ ไปสักทีดิ เร็วๆ นี่นี่นี่เจอเจอกู้ ชอเชฟ อืมแพ้คนนี้ตลอด ตืดตืด โบนัสสามพัน ด่านห้าแล้ว ด่านห้าแล้ว อ่าฮะ อืมโดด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 ไร้ความเกรงกลัวไร้ความเกรงกลัว ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว ไร้ความ เอา เฉยเลยครับ โฟ อะไรเนี่ย แดะ เฮอเฮอโนแดกครับ This is the boss อะไรอะไร อะไรอะไร อะไรครับอะไรครับบอสครับ อะไรครับ Why no แดก ทำไมต้องทำผมเลือดลดด้วย งำงำงำ จะว่ายังไง เดอเดอเดอ ตืดแหลกแหลกแหลก โอเค จะว่าไงจะว่าไง กินเลยครับ hammer โอเค This is hammer Kirby hammer ตูม เก็บแป๊บโอเค ยอดเยี่ยมครับผ่านด่านห้าแบบฉลุยฉลุย ทำไมไม่เคยถึงชั้นหนึ่งเลยครับ ผมนี่เศร้าเลยครับ ด่านห้าเฮ้ยด่านหกดิ มันมีเลเซอร์ให้อย่างงี้จำเป็นต้องใช้เลเซอร์ป่ะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกมั้ง โอ้กูวิ่ง โอ้ย แล้วไอแอมโดนไฟเผา ไฟเผา อืมโนแดก ทำอะไร ทำเลย ทำอะไรกะปิ กะปิแต่มะนาวนะครับ โดนกู้ โอเค เชี่ยม โอ้แหลกบ่อยจังวะ เชี่ยมเชี่ยม เออโนแดกโอ้ย นี่เก็บ hammer เอ้ยไม่ใช่ hammer potato โอ้โกกบโกกบโกกบเออนั่นแหละกบดีมาก ตูม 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 อุ๊ ทำไมวะ เฮ้ย อย่าให้มันยากนักนะ เออ เกือบตาย เรียกได้เลยว่าเกือบตาย เกือบตาย โอ้ยยึดแหม ตุ้มเอาใหม่ หน้าทัน ทันด้วยเอากดปุ่ม ตุ้ม ตูมอ่ามีแข่งกลางปี ไม่มีแข่งปลายปีครับไม่ได้ปะกลาง เฮ้ยจะ อือหือผมนี่แข็งเลยครับ ดูเลยกินเลย ไม่ได้ไอซ์มาแล้วครับ ไอซ์นะครับโอ้ ยังไม่ทันพูดเลยครับ ช่างแม่ม นี่แหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเฮ้ยนี่มันแสงไฟ คุยเฮ้ย แบะ สวัสดีแสงไฟ เราขอใช้หน่อยตูมโอเค ใช้ได้ เก็บแป๊บโอเค ซุ่มได้ ขวย โพสโพสตึก อ่าเข้า สตุปอ่ะ ท่านี้แม่งไม่เทพ ไม่เทพเบย สุ่มในลมนี่ไม่เทพเบย ไม่เทพเบย ไปทางไหนดีครับ ทางนี้นะครับใครควายก็ทางนู้นนะครับ ขอกินหน่อยนะ ตูม อ่าเอ่อผมนี่อึ้งเลยครับ ไม่เป็นเลย ซึบตุ่ม สิบสี่นาทีแล้ว อัดมาสิบสี่นาทีแล้ว อ่ะ ห้าพันคะแนนครับ จิตุบ สตูมอ้าวบอสแล้ว อันนี้ประตูวาร์ปนะครับโอเค โอ้บอสพระจันทร์พระอาทิตย์ โอ้ อืมอืมรู้จักเปล่ารู้จักกูเปล่า เอื้อ อ่าตอนนี้กันตอนกลางคืนแล้วครับท่านผู้ชมครับแม่ ทำอะไร เฮือกดาวตก แดกแป๊บ คัตเตอร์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  โอ้จะตายแล้วท่านผู้ชมจะตายแล้ว เออตายแล้ว อย่านะ อย่าเออตายเลยครับ เศร้ามากเลยเนี่ย ผมนี่เศร้าหมอง ไหนดูดิดูดิจะโหดได้สักเท่าไหร่แก ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรมึง ทำอะไรมึง โอ้เฟสเฟ ทำไมน้องค้าง นี่มันบอสแล้ว พระอาทิตย์ไม่ได้แดกกูหรอกพระอาทิตย์พระอาทิตย์โอ้ พระอาทิตย์เหรอ พระอาทิตย์ใช่ไหมพระอาทิตย์ใช่ไหม มามาหลบได้ดิจิตอลไหมละมึง ไหนมีอะไรมีอะไรจะโชว์อีก มีอะไรจะโชว์อีกหรือเปล่า นี่นี่หลบได้หลบได้ มาดิมาดิ มาดิ มาตกกลางคืนนี่แหละสุดยอด โอ้โหฮาโตเคน ทำได้ไง แน่บอสแน่เหรอ แตกมาแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งครับ ตูม ผมนี่เหลือชีวิตหนึ่งเลย ผมนี่เหลือหนึ่งเลย อุ้ยเชี่ย <sighs> ตะลึงเลยครับ เอาท่ามาสักอันก่อนนะ ดูดิ สู้กับบอสดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ เออนั่นแหละถูกแล้ว ขอ ไปจิบจ้วงท่ามาก่อนนะครับ ขอไปหยิบท่าออกมา ท่าล้อรถก็ดี อะไรครับ มามา รัวๆมา มาอีกรัวๆยาวไป เออ นั่นแหละ เอามา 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 นั่นแหละครับ ได้มาแล้วหนึ่งท่า โอ้ part นี้ยาวมากเลยครับ โอ้ร้อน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  ตุ้ม ตายซะมึงพระอาทิตย์ เอา เกือบตายแล้วแม่งก็ไม่ตาย เฮ้ย โอ้ฮาโตเคนมาทำไม ไม่ได้แดกค่ะ ตายตายซะมึง เฮ้ยจุ๊บนี่นี่ โหดสัตว์ มาดีมาดี เหลือเลือดนิดเดียวทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้เออไม่น่าพูดเลยกู ตายซะมึง ไม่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  ขอเหอะขอเหอะ วืบหลบได้ เป็นไงเรา ตุ้ม ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยจุ๊บ นี่นี่ กู ขอคัดก่อนนะ อู้มาเร็ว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  มีต้องมีสักอันหรอวะ วาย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 เฮ้ยตู้เข็น ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยจุ๊บนี่นี่ เอาดีเอาดี เอาตี โอ ยูยูยูจะเอาบอ ยูจะไฟเหรอยู นั่นไงมาทำไม มาทำไมไม่อายบ้านนาละนวลน้อง มันมีสักอันที่เข้าปากหรอวะ นั่นแหละครับ มาทำไมไม่อาบ้านนานฮาโตเคน น่ะน่ะมันจะตายกันหมดแล้วมันจะตายกันหมดแล้ว นั่นแหละนั่นแหละท่านผู้ชม พระจันทร์เดี้ยงมาแล้วผมสบายแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย โอ้มามา ลาก่อนมานั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ แม่ตายร่วมหลายครั้งด้วยกัน แม่กว่าจะผ่านนะครับ ผ่านสักที <sighs> เอาละครับก็ สำหรับ part สามนะครับเอ่อ Butter Building ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับกับ Level สี่ Grab Garden นะครับแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน นะครับสวัสดีครับผม ตึ๊ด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  Yeah.